สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการกรอกข้อมูลของกิจการนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Crystal POS ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ Master File ค่ะ ตามด้วยข้อมูลของกิจการนะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่รหัสประจำตัวผู้ใช้งานค่ะ ซึ่งรหัสนี้ต้องห้ามซ้ำกับคนอื่นนะคะ เมื่อเราใส่รหัสประจำตัวผู้ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่เครื่องหมายแว่นขยายค่ะ ถ้าขึ้นว่าโอเคแบบนี้ หมายความว่าไม่ซ้ำกับคนอื่นค่ะ ต่อไปเราจะใส่ชื่อบริษัทนะคะ เป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ขออนุญาตใช้ชื่อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ กรอกที่อยู่เพื่อออกใบกำกับภาษีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ชื่อผู้ประกอบการค่ะ ตามด้วยเลขที่ทะเบียนการค้าค่ะ ซึ่งจะใช้เลขเดียวกันกับรหัสผู้ใช้งานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีลงไปค่ะ ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์แฟกซ์ถ้ามีก็ใส่นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เลือกรูปแบบภาษีเป็นแบบแวตรวมในค่ะ ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เลือกแบบอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ วันที่เริ่มใช้ระบบนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นวันที่ 1 ตุลาคมค่ะ ต่อไปการบันทึกรายการบัญชีสินค้าสำเร็จรูปนะคะ เลือกเป็นแบบสิ้นงวดค่ะ การบันทึกรายการบัญชีวัตถุดิบ เลือกเป็นแบบสิ้นงวดค่ะ การตีราคาสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือ เลือกเป็นแบบเข้าก่อนออกก่อนค่ะ การตีราคาวัตถุดิบคงเหลือ เลือกแบบวิธีเข้าก่อนออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ Lock Transaction ค่ะ เลือกล็อกค่ะ สุดท้ายเราจะไปใส่รูปของกิจการนะคะ เมื่อเลือกรูปภาพของกิจการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ กดเครื่องหมายถูกมุมบนขวานะคะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เพื่อที่ให้เรายืนยันวันที่เริ่มใช้ระบบ ซึ่งเราใช้เป็นวันที่ 1 เดือน 10 2020 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดตกลงเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ